สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีทำให้ ID ของเราเติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงต้นนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเน้นในเรื่องของใบอนุญาตนะ เราต้องปลดล็อกใบอนุญาตเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าใบอนุญาตเนี่ยมีความสำคัญนะ มันจะเป็นการปลดล็อกตัวเลเวลทั้งคนขับ แล้วก็ทั้งหุ่น ST ของเรานะครับทำให้มันสูงขึ้นทำให้เราไปด่านลึกๆได้อย่างรวดเร็ว วิธีการปลดตัวใบเลเวลอนุญาตตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือทำพวก สัญญาประจำวันตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกหมดเลยว่าให้เราทำอะไรบ้าง ถ้าเราไม่รู้เนี่ยกดตรงนี้ครับ มันก็จะไปในที่ที่แบบเรายังไม่ได้ทำมาเลยนะครับ มันจะค่อนข้างง่ายมากๆ อันนี้เป็น1อัน แล้วอย่างที่2เนี่ยตรงแผนการหลักครับ ตรงนี้ต้องทำด้วยนะ มันก็จะมีแบบว่าต้องทำ เพิ่มพลังชิ้นส่วนของหุ่น ST เนี่ยให้ถึงเลเวล 24 เป็นจำนวน 28 ชิ้นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะได้ EXP ตามนี้ แล้วเราก็ไปดูครับว่าเราขาดเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ครบนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ ข้อตกลง Elite ครับ จะเป็นเรื่องของแบบการต่อสู้ในด่านต่างๆ และ ครับจัดการศัตรูภายใน 7 turn อะไรเงี้ยเป็นต้น เราก็กดเข้าไปดูได้เลยครับว่ามันด่านไหนอย่างเงี้ย ต้องจัดการบอสตัวนี้ภายใน 7 turn เงี้ยฮะ ก็จะได้อีก 200 แต้มอย่างเงี้ยครับ เป็นต้น เราก็จะอัพ ตัวเลเวลอนุญาตให้มัน เติบโตได้เร็ว แล้วเราก็จะไปฟาร์มพวกด่านลึกๆได้เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นด่านที่เราต้องฟาร์มครับเพื่อ อัพเลเวลของเรา นะครับ จะมีพวกทดสอบแนวหน้าตรงนี้ฮะ อันนี้จะเป็นเรื่องของตัว ของครับที่เอาไว้อัพตัวหุ่น ST ของเรา นะครับ ก็ มาฟาร์มให้ครบครับทุกวันนะฮะ แล้วก็ มีตรงนี้ครับในเรื่องของการฟาร์มอาวุธฮะ พวกอาวุธพวกนี้ ถ้าเราฟาร์มแล้วโชคดีได้สีทองเนี่ยก็ทำให้ ID เราเติบโตค่อนข้างไว นะก็พยายามจัดการบอสให้ครบนะครับ ภายใน turn ที่น้อยที่สุด มันก็จะใช้ตัว ค่าพลังงานตรงนี้น้อยที่สุดนะครับเนี่ย อย่างผมได้ใช้ 14 turn ก็ 47 เลยทีเดียวค่าพลังงาน นะครับ แต่เกิดว่าด่านอื่นๆที่แบบผมจบ turn ไวๆเนี่ยมันก็ใช้ตัวค่าพลังงานน้อยลงนะ นี่ก็ต้องมาฟาร์มด้วย แล้วก็ อันนี้นะครับ ต้องมาฟาร์มด้วยนะครับในทุกๆวัน มันจะเพิ่มไอ้พวกค่า skill ของนักบินของเราฮะ ตรงนี้ครับสำคัญมากๆอีกอันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของชิปตรงนี้ครับ เราพยายามไปให้ถึงด่านที่ไกลที่สุดเท่าที่เราไปได้เนาะ แล้วก็ไปกด craft algorithm ตรงนี้นะครับเนี่ย craft มัน ได้วันละ 3 ครั้งเท่านั้นนะฮะ craft algorithm นะ อันนี้สำคัญนะครับ chipset เนี่ยมีผลกับความเก่งของนักบินเราเลยนะ มันจะปลดพวกค่า CP ได้ ตัวพวกค่า CP เนี่ยดูตรงนี้นะครับเนี่ยการขับเคลื่อนประสาทตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นค่า CP ตรงนี้ฮะ ก็ถ้าเกิดเราใส่ chipset นะฮะให้ค่า CP รวมแล้วถึงเนี่ยมันก็จะได้พวก stat ตามนี้เลย skill พวกนี้ตามนี้ฟื้นฟู AP บวก1 AP เริ่มต้นบวก1เงี้ยครับเป็นต้น นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ปลดล็อกยังไงนะครับปลดล็อกก็คือเราจะต้องอัพ ตรงนี้คอมพิวเตอร์ชีวภาพตรงนี้ฮะ อัพไปมันจะอยู่แถวนี้นะครับเนี่ยอยู่แถวนี้ ตัวขีดจำกัดตรงนี้นะครับ มันก็จะปลดล็อกเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะมี อัลฟาเบต้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็จะปลดขั้นต่อไป นะขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ตัว Y แล้วกันเนาะนะครับ เนี่ยก็ปลดไปใช้หลอดด้วยนะใช้หลอดยาด้วยนะครับเป็นหลอดพิเศษอันหนึ่ง นะ ส่วนในเรื่องการเปิดหุ่นตัว ST ในช่วงต้นนะครับ ก็แนะนำนะฮะ ตู้นี้เลย หุ่นเกรยางครับเป็นหุ่นที่ top tier สุดๆแล้วของสายน้ำหนักเบานะ ตัวนี้นะครับใช้ shotgun ก็ได้ใช้สนับมือก็ได้ครับไปได้หมดเลยเป็น Assault Rifle ก็ได้นะครับตัวเนี้ย skill ของหุ่นเกยางเนี่ยดีมากๆนะครับ ถ้าเจอโจมตี critical เสร็จปุ๊บเนี่ยอัตราหลบหลีกจะบวก 15% แล้วก็หลังจากหลบหลีกอย่างสมบูรณ์จะได้อัตรา critical บวก 15% แต่ว่าที่เด็ดอยู่ตรงนี้ฮะ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี HP สูงกว่า 60% เนี่ย damage จะบวก 18% เลยทีเดียว แล้วก็ถ้าไม่ทำลายส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับจะ add attack damage อีก 0.25 เท่าด้วย ถือว่าเจ๋งมาก แล้วก็ตามแม่นยำบวก 10 ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เจ๋งมากๆครับใช้ยัน end game เลยครับตอนนี้เกรยาง ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดใครเพชรเหลือนะครับเปิด XR ได้เลยครับให้โลซ่าขับ ตัวนี้เป็นหุ่นไซส์กลางครับน้ำหนักกลาง ก็ มีการโจมตีนะครับชนิดเดียว2มือครับ damage แรงขึ้น 20% นะอันนี้ก็ต้องเซตปืนชนิดเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ครับถ้าเกิด HP ตัวเองต่ำกว่า 80% damage จะแรงขึ้นอีก 9% แล้วก็ damage ที่รับจะลดลง 9% แล้วก็จะฟื้นฟู HP 8% เมื่อเริ่มต้น turn ด้วย นะครับก็ค่อนข้างที่จะไปได้หลากหลายเลยแล้วก็อันนี้อัตราแม่นยำบวก10นะครับอันนี้ก็ถือเป็นหุ่นที่ดีนะครับในสายน้ำหนักกลางนะ แต่ส่วนใหญ่จะใช้กับโลซ่านะครับจะเหมาะสุดแล้ว ส่วนหุ่นในตู้ที่เราสามารถกดได้ภายใน30 โลนะครับตัวที่แนะนำที่สุดก็คือเขี้ยวแห่งพลบค่ำครับ ตัวนี้เป็นไซส์น้ำหนักเบานะ ก็จะใช้เป็นอาวุธผสมนะครับก็คือ skill ของเขาเนี่ย มันจะโดดเด่นถ้าเกิดว่าเราติดตั้งอาวุธที่ไม่ซ้ำกันนะครับเนี่ยถ้าอาวุธ2มือไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ damage จะเพิ่มขึ้น 20% เลยทีเดียว แล้วก็อันนี้ครับการโจมตีซ้ำครับ damage จะเพิ่มขึ้น 18% แล้วก็ทุกครั้งที่การใช้การโจมตีซ้ำเนี่ยการใช้ AP จะลบ1ด้วย ก็เหมาะกับฟรีด้านะครับหุ่นตัวนี้ แล้วก็มีเรื่องของ HP เพิ่มขึ้น 10% ด้วยตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันครับก็รองมาจากเกรยางเลยนะในไซส์ขนาดเบา ส่วนอีกตัวหนึ่งครับบูเบิร์ดครับตัวนี้จริงๆแล้ว1ใน3 ST เนี่ยตัวนี้เป็นอันดับ2นะ ก็เป็นตัวไซส์กลางครับเป็นสาย sniper 2มือครับตัวนี้ก็จะให้ดานะขับในช่วงต้นได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ผมไม่ได้ favor กับมันมากเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวพอเกมผ่านไปเดือนนึงเนี่ยซิลเวียจะมาครับเป็นสาย sniper มือเดียว แล้วดานะจะตกกระป๋องเลยทีเดียวนะแต่ว่าอนาคตก็ยังได้ใช้ดานะอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีด่านที่แบบว่าจะต้องเล่นแบบ2ทีมอะไรเงี้ยก็ยังได้ใช้อยู่ซึ่งบูเบิร์ดเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้กับ sniper 2มือได้อย่างยาวๆเลยนะครับ ก็มีท่าที่แบบถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะยิงเนี่ย2เครื่องขึ้นไปครับอัตรา critical จะบวก 12% ถ้ายิ่งมากขึ้นกว่าเดิมครับทุกเครื่องจะบวก 6% สูงสุดได้ 24% เลยทีเดียว นะก็เหมาะอยู่ในแบบวงล้อมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ damage เพิ่มขึ้น 18% ในทุกครั้งของการใช้ skill โจมตีซ้ำ นะ AP -1 นะครับโจมตีซ้ำก็คือของ sniper มันดีตรงที่ว่า ถ้าเราโจมตีส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ครับของ ST ของศัตรูแล้วมันระเบิดเนี่ย เราจะได้การโจมตีซ้ำขึ้นมานะครับก็อันนี้ก็จะ trigger ทันทีนะครับ damage จะแรงขึ้น แล้วก็อันนี้ครับ Critical Damage จะบวก 10 ครับอันนี้ก็ใช้ได้เลยนะก็ถือว่าเป็นหุ่นไซส์กลางที่ใช้ได้เรื่อยๆครับตรงนี้ตัวเนี้ยใช้ได้เรื่อยๆเลยแต่ว่าเป็นสาย sniper 2มือนะ ส่วนตู้นักบินนะครับในช่วงต้นเนี่ยผมแนะนำให้เปิดหงนะครับหงเนี่ยเป็นตัว top tier ของสายหมัดนะ เก่งมากๆครับตัวนี้คือมี skill ท่านี้คือชอบมากเลยคือมันจะเล็งตัวลำตัวครับ cockpit แล้วก็ความแรงจะ 1.3 เท่าด้วยก็คือถ้าของเราดีนะใส่สนับมือสีทองปุ๊บเสียบทีเดียวครับ ST หุ่นของศัตรูเนี่ยระเบิดเลยฮะ ดีมากๆแล้วก็มีท่านี้ฮะท่านี้ AP ใช้เยอะนิดนึงใช้4จะต่อย2มือครับ damage จะ2คูณ 0.85 เท่าทุกคน อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็การโจมตีครั้งที่2จะโจมตีโดนชิ้นส่วนเดิมแน่นอนครับ ก็ เหมาะกับว่าเน้นแบบพังชิ้นส่วนเป็น part ๆไป นะครับก็น้องหงเนี่ยใช้งานได้ ดีมากๆเลยตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลยนะฮะ ส่วนโรซ่าก็ใช้งานได้ดีนะครับยิ่งต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ top tier เลยครับสำหรับโรซ่า ต้องขับหุ่นตัว XR นะจะเปล่งประกายมากๆนะครับ ก็มี skill ที่ดีหลากหลายเลยนะใช้ปืนแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะครับแล้วก็มีการโจมตีเนี้ยกวาดด้านหน้านะแล้วก็มันจะมี skill ในอนาคตนะครับที่แบบสมมุติถ้าปลดไอ้พวก ตัว คอมพิวเตอร์ชีวภาพเยอะๆแล้วครับมันจะมี skill ที่ใช้ปืน2มือยิงครับ แล้ว damage มันจะค่อนข้างแรงเนี่ยท่าเนี้ย นะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือดด้วย นะครับก็ทำให้อยู่ในสนามรบได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับท่านี้ ก็ถ้าเปิดมาก็ใช้ได้ยาวๆนะในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมเล่นเนี่ยก็ยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะ แต่ว่าเอาน้องหงก่อนก็เด็ดกว่านะเพราะว่าเกยางมันใช้ได้หลายตัวด้วยนะ XR หุ่นของโรซ่ามันใช้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนตู้นักบินที่สามารถเลือกได้1ตัวนะครับที่แบบเรา reroll ได้ไม่จำกัดอ่ะ ผมแนะนำ2ตัวนะมีฟีด้าแล้วก็มีเมลิซ่าครับ จริงๆอยากแนะนำให้เอาเมลิซ่าก่อนเพราะว่าเมลิซ่าเนี่ยใช้ยัน end game เลยครับยาวๆ คือมันเป็นตัว heal ที่แบบเบอร์หนึ่งเลยครับของเกมนี้ก็คือมีปุ๊บตำแหน่ง heal นี่คือจบเลยนะครับเมลิซ่ามีท่าที่แบบโคตรจะดีครับก็คือการ heal แล้วมัน สามารถซ่อมแซมตัวหุ่นตัวอื่นที่อยู่ไกลออกไปได้ด้วยนะครับ1ตัว นะครับเจ๋งมากเลยแล้วก็มันจะมี skill อันนี้ใช้ AP เยอะหน่อยครับอันนี้จะ heal เพื่อนอีก2คนเลย นะอันนี้โคตรเจ๋งครับแบบดีมากๆคือ มันทำให้เราไม่ต้องเดินไปใกล้ๆเพื่อนนะครับช่วยชีวิตได้มานักต่อนักแล้วครับสำหรับ skill นี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นฟีด้าครับอันนี้ถ้าใครอยากเน้น damage นะ เปิดฟีด้าเลยนะครับฟีด้าเนี่ย late game เก่งมากครับมันจะมี skill ที่แบบ ยิงตัว ใส่ศัตรูครับโดยใช้แบบ ตัว AP ของเรานะครับก็คือมันจะเป็นเปิด buff อ่ะ เนี่ยอันนี้แหละเป็นตัวเปิด buff ปุ๊บเปิดปุ๊บฟีด้าก็จะโจมตีศัตรูครับไปเรื่อยๆจนกว่า AP เราจะหมด แล้วก็ข้อดีก็คือถ้าเราโจมตีแล้วศัตรูสวนกลับอ่ะแล้วมี part ไหนอ่ะที่มันจะระเบิดอ่ะ มันจะเหลือไว้ที่1ครับมันจะไม่ระเบิด ครับคือเจ๋งมากเลยคือแบบสมมติบอสอ่ะเลือดเหลือครึ่งนึงเงี้ยแล้วฟีด้า AP 8อ่ะยืนปุ๊บยิงป้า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 รัวๆ 4-5 ครั้งอ่ะบอสแตกเลยครับ โคตรเก่งครับเก่งมากๆครับฟีด้าตัวนี้ อย่างสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับให้ ID เราเติบโตไวเนี่ยก็คือการผ่านด่านได้อย่างรวดเร็วเนาะมันก็ทำให้เราเล่นด่านได้เยอะขึ้นนะครับในเวลาที่สั้นลง ทีมที่แนะนำเนี่ยควรจะเป็นทีมที่ค่อนข้าง balance นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยตัว heal ต้องมีนะครับเป็นตำแหน่งที่แบบขาดไม่ได้เลยนะเกมนี้คือตัว heal สำคัญแบบเป็นหัวใจหลักเลยครับ แล้วก็ตัว sniper ครับก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆเหมือนกันจะเป็น sniper 2มือหรือว่ามือเดียวก็ได้นะครับ ดีมากๆเพราะว่ามันทำลายศัตรูเป็นส่วนๆได้อย่างพวกศัตรูที่เป็นสายประชิดอย่างเงี้ยให้เล็งขาก่อนเลยนะครับเล็งขาปุ๊บมันจะเดินเราหาเราไม่ถึงนะเราก็จะสอยได้เรื่อยๆส่วนพวก sniper 2มือแบบเนี้ยให้บึ้มแขนก่อนข้างหนึ่งนะครับ มันก็จะโจมตีไม่ค่อยแม่นแล้วนะแล้วก็พวกที่ใช้หอกแบบนี้นะฮะก็บึ้มแขนเหมือนกันข้างหนึ่งหรือว่าจะบึ้มขาก็ได้นะครับมันก็จะเดินหาเราไม่ถึง นะ หรือว่าพวกเป็นศัตรูที่แบบถือปืน ลูกซองหรือว่าปืนกลแค่มือเดียวอย่างเงี้ยก็บึ้มแขนไปนะครับส่วนปืนกลหนักเนี่ยก็บึ้มแขนไปข้างหนึ่ง นะมันก็จะตีไม่ค่อยแม่นแล้วนะครับฉะนั้นสำคัญมากสำหรับตำแหน่ง sniper นะ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยที่สำคัญนะครับที่ควรมีติดไว้ในปาร์ตี้ของเราเลยก็คือตำแหน่ง Assault นะครับคนโจมตีของเราเนี่ยแหละที่ผมใช้พวก shotgun หรือว่าปืนกลนะครับผมมาชอบใส่มาอย่างน้อย2ตัวนะครับเพราะว่าจุดเด่นของตำแหน่งนี้คือ มันจะช่วยโจมตีเพื่อนได้ด้วยครับช่วยเพื่อนโจมตีนะก็คือสมมติเราโจมตีแล้วอยู่ในระยะยิงเงี้ยมันก็จะโจมตี support ได้ด้วยนะครับคือถือว่าดีมากๆอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นปืนกลหนักนะครับก็สามารถทดแทนได้เหมือนกันปืนกลหนักเนี่ยจะ support ได้จำนวนครั้งมากกว่าด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่า มันก็ต้องรอวิลเลียมมาในอนาคตนะมันถึงจะ top tier นะครับตอนนี้ก็จะใช้โรซ่ากับฟรีด้าเป็นหลักไปก่อนสำหรับใครที่เปิดกาชาได้นะ ครับแล้วก็ตัว สนับมือนะครับถ้ามีหงเนี่ยเอาเลยนะครับเก่งมากแล้วตัวสนับมือเนี่ยมันจะ random ต่อยนิดนึงเนาะเราจะเลือก part ลำบากนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้หงเนี่ยมันจะค่อนข้างหงุดหงิดนิดนึงนะครับในช่วงต้นถ้าเกิดว่าไม่ได้หงมาเนี่ยก็ใช้เป็น พลโจมตี Assault เนี่ย3คนก็ได้นะครับแล้วก็ sniper 1แล้วก็เป็นตัว heal 1นะครับแต่ส่วนถ้าเกิดว่าทำ quest 7วันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ ตัว จอม missile มาเนาะก็ใช้ missile เพิ่มได้นะครับก็เป็น อันที่ดีเหมือนกันนะสำหรับตัว missile นะครับ ตัว missile ในช่วงต้น ก็มีตัว SSR นะครับที่ใช้ได้ที่แจกฟรีมานะครับ อันนี้ก็จะครบทีมแล้วนะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยเปลี่ยนเป็น missile ได้นะครับใครที่ชอบน้องหงก็อาจจะสลับเอา Assault แทนได้นะครับก็จะเป็น Assault 2 missile 1หรือเป็น Assault 1ตัวประชิด1แล้วก็ missile 1ก็ได้ เท่านี้ก็จะเล่นได้ง่ายมากๆแล้วครับ ถัดมาก็จะเป็นภารกิจ 7 วันนะครับที่เราจะต้องทำให้ได้เร็วที่สุดนะ พวกนี้มันจะได้ของเยอะมากๆนะครับแบบเป็นตั๋วเปิดกาชาเป็นเงินเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เราไปเปิดพวก คนขับหรือว่าหุ่นได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ของรางวัลอันนี้ครับดีมากๆหุ่นอาคัสเนี่ยเป็นหุ่นที่ ใช้ missile นะครับได้ดีมากๆในช่วงต้นนี่เด็ดเลยนะครับแล้วก็ช่วงกลางเกมก็ยังได้ใช้ด้วยนะครับรวมถึงเอาไปใส่พวกเป็น sniper 2มือก็ทำได้เพราะว่าหุ่นอาคัสเนี่ยมันเป็นหุ่นตัวน้ำหนักกลางครับน้ำหนักไซส์กลางตัวนี้ นะก็ถือว่า ใช้ได้ดีเลยแหละนะครับยาวๆเหมือนกัน ส่วนกิจกรรม login 7 วันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าแจกของดีมากวันที่2เนี่ยโหปืนอันเนี้ยแรงมากนะครับ แรงมากใช้ยันแบบถึง chapter 4ได้เลย แล้วก็คนนี้นะน้องคนนี้นะครับเซเว่นอ่ะใครที่ไม่เปิดเมลิสานะครับสามารถใช้เป็นตัว heal ได้ ตัวนี้มันจะมี droid ครับออกมาอันหนึ่งช่วย heal ได้ ก็ใช้งานกลางๆครับ แต่ว่า ก็ถ้าไม่มีเมลิสาก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะน้องนาโอมิครับวันที่ 7 ตัวนี้เป็นตัว missile ครับ มากับหุ่นอาร์มิสใช้ด้วยกันเลยนะครับก็เป็นตัว missile ที่ใช้ได้ดีนะครับในช่วงต้นถึงกลางเกมเลยนะครับแล้วก็หุ่นเนี่ยมันเป็นตัวประเภทกลางครับก็สามารถสับเปลี่ยนไปใช้ กับคนขับคนอื่นได้อาวุธตัวอื่นได้ด้วยนะตัวนาโอมิเนี่ยจะใช้ได้จนกว่าที่จะมี ตัวละครที่ใช้ตัว missile ที่ปูพรมนะครับเข้ามานะครับแล้วก็นาโอมิก็จะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ จะใช้ในแบบที่เป็นทีมที่2ซะมากกว่านะครับในช่วงกลางเกม อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องของขวดพลังงานนะก็ทุกคน ไม่ต้องแบบไปประหยัดมากนะครับมันแจกวันหนึ่งอย่างน้อย2อันอยู่แล้วนะครับสำหรับขวดพลังงานก็พยายามเลี้ยงขวดพลังงานให้เหลือประมาณสัก10ก็พอนะครับคือใช้ไปเลยครับมันช่วย ให้มันผ่านง่ายขึ้นจริงๆเพราะว่า ตัว ด่านเนี้ยด่านไอตัวที่ฟาร์มอาวุธเนี่ยอย่างเงี้ยมันสำคัญครับคือถ้าเราได้อาวุธสีทองมาเนี่ยคือมันทำให้ง่ายมากขึ้นจริงๆนะ คือมันอาวุธมันสำคัญครับตรงนี้นะครับฉะนั้นในตัวขวดพลังงานเนี่ยไม่ต้องไปกักครับใช้ไปเลยฮะ เอาละครับทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับกับทุกสิ่งที่ทำให้ ID เราเติบโตไวมากๆในช่วงต้นนะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับกับ ID ของเพื่อนๆแล้วกันเนาะก็คิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยละกันเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย